คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมกสีย้อยหรือน้องหมกนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปเนาะอืมวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าค่าย พี จี Soft เหมือนเดิมค่ะทุกคน
Okay.
เมื่อวานนี้ คุณเจตจะย่องเขาแจ้งเกมมาในเวลาของ Jackpot Time เนาะแต่ว่าเรามาเล่นไม่ทัน ก็ไปเล่นช่วงเย็นนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าก็ด้วยความโลภของมนุษย์ก็คือไม่ยอมหยุดค่ะ ก็ถึงไม่ได้ถึงกับหมดนะ แต่ว่าก็ได้น้อยแหละ แล้วก็วันนี้เขาแจ้งมาคุณเจตจะย่อง ก็แจ้งของเวลาของ Jackpot Time เนาะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง ก็จะมีสี่เกมด้วยกันก็คือแบนดิโต มาจองเว สาวถ้ำ แล้วก็น้องแพนกวินของเรานั่นเอง โอเค วันนี้เรามาทัน ไปเลย เราเล่นแพนกวินแล้วกันเนาะทุกคน โอเคค่ะ เราเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนเราก็เข้ามาอยู่หน้าเกมกันแล้วนะคะ วันนี้พกทุนมาที่ สองร้อย บาทเนาะ เบ็ดสิบ บาทไปเลย เกมนี้เบ็ดต่ำสุดจะอยู่ที่ ห้า บาทนะคะทุกคน เบ็ด ห้า บาท สิบ บาท อ่า สิบห้า บาท ประมาณนี้เนาะ วันนี้เรามาเล่นในช่วงเวลาของ Jackpot Time ก็กลุ่ม Jackpot Time นะคะ จะเป็นกลุ่มที่แจ้งเวลาของเกมนั้นๆนะ ว่าเกมไหนจะมีโอกาสได้มากกว่า น่ะ หนึ่งร้อยหกสิบไปละ โอเค มาต่อ กลุ่มก็จะแจ้งเกมที่ว่ามีโอกาสได้มากกว่าเวลาปกตินะคะทุกคน ก็มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แค่ว่ามีโอกาสเยอะกว่าแค่นั้นเอง สำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ อืม ไม่ได้เลย ถ้ามันคอมโบหลายรอบเนี่ย ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ น้ำบ้าอะไร ก้อนหินเนี่ย ไม่ใช่ก้อนหิน น้ำแข็งถูกแล้ว ที่เป็นน้ำแข็งเนาะ มันจะแตกแล้วเราก็จะได้ respin เนี่ย อย่างนี้ไง เนี่ย respin อย่างนี้เลย มาถึงก็พอพูดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะ แค่เนี้ย ไม่ได้อะไรเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังได้กำไรเนาะ อ่ะ ขอต่อได้ไหม ขอต่อ อืม เสียดายปลา น้องปอปลาตากลม คอมโบอีกครั้งหนึ่ง อืม เหลือ เออ กำลังจะบ่นเลยนะ มา อืม อืม ขอ คอมโบ เออ สวย ได้แล้วนะ เราได้ respin แล้ว สะสมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วแต่สี ถ้าเป็นสีฟ้าจะสะสมตัวคูณเนาะ อืม อันนี้เราได้หัวใจ อ่ะ สองหัวใจไปแล้ว เออ ยาวอยู่นะ ยาวอยู่ ขอต่อ เออ อยากได้ตัวคูณอะ ตัวคูณได้ยากจังเลย เฮ้ย บ่นปุ๊บก็มาปั๊บ อะไรกันครับเนี่ย ขอตัวคูณด้วยได้ไหม ต่อไหม ห้าหัวใจแล้วนะ อ่ะ ไม่ได้ เออ อย่านะ อย่านะ อ่ะ คูณสี่หรือยัง ยัง อีกอันเดียว ก็ยังไม่คูณสี่นะคะ ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาส นั่นไง เจ็ดร้อยไปแล้ว จะได้อีกไหม โอเค ขอต่อได้ไหม อ่ะ ขอสีม่วง ขอต่อสีม่วง โอ้ จบแล้วนะคะทุกคน ก็แปดร้อยห้าบาท เดี๋ยว ก็ถือว่าสำคัญ เออ สำคัญเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะ ขอกดไปอีกสักพักนึงแล้วกัน ไม่สักพัก ขอกดอีกนิดเดียว ถ้าไม่ได้ก็เลิก โอเค ไม่ได้นะคะ พอและ ไม่โลภมาก เพราะว่าเมื่อวานก็คือโลภมาก ลาภหายนะคะทุกคน <laughs> ก็แค่นี้แหละค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ น้องทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ก็สำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปด้วยกำไร หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็สวัสดีค่ะ